พี่ทัศน์ครับเรามาทำอะไรที่นี่ เราจะมาผจญภัยกันเว้ย ซึ่งตามระหว่างทางนะครับเขาว่ากันว่ามันจะมีพวกซอมบี้ Sprunki นะครับที่ ซึ่งแน่นอนว่าโหดขนาดนั้นเนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับเพื่อน ขอยินดีต้อนรับให้กับไซตามะฟอร์ด ใช่หรือเปล่าใช่ไซตามะหรือเปล่า เอาล่ะตอนนี้คือกลับไปเชื่อมเน็ตมาแล้วคือมีเสียงแล้วใช่ไหม เราสามารถเอาทองมาขายได้นะครับ ได้ตังค์ เดี๋ยวเราต้องซื้อถ่านนะครับแต่ว่าใช้เพื่อนไปซื้อถ่าน ผมซื้อปืนจะใช้เป็นปะวะ ไปไหนละ เฮ้ยเพื่อนนี่ทางลับ อ่ะเอาถ่านมาใส่ พร้อมแล้วใช่ไหมอ่ะไป อ่ะเราเอากระดาษมาเผานะครับ ไม่ ไปออกเดินทาง ระวังว่าเราจะเจออะไรความพินาศอะไรข้างหน้านะครับรู้จักเสื้อของคุณแล้วรู้จักหน้าตาของคุณแล้วคุณน่าจะปกป้องผมได้ใช่ไหม
Yes sir.
แวะหน่อยไหม นี่คือมีบ้านอยู่สองหลัง
ไอ้ตรง
อ้าว ถอยหลังให้ถอยหลังเอาถอยไม่ได้ด้วยได้แค่เบรกรถ
<laughs>
เอากาวติดเท้าแม่จะได้ไม่ร่วง อ่ะไป right now เรามีเกาะด้วย <laughs> หาอะไรเกาะไม่งั้นก็จะร่วงเหมือนเมื่อกี้ ไว้หน่อยไหมพลังงานเรา เชื้อเพลิงเราใกล้จะหมดแล้วอ่ะ อ้าวล่วงไปละอ่ะไป ไปก็ไป เดี๋ยวผมไม่ยิงแล้วอ่ะผมไม่ยิงผมให้คุณเป็นตัวเราฮีตกใจเฮ้ยมีกีตาร์ด้วยเราไปดีดติ้ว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 ได้ บ้านหลังนี้ไม่น่ามีซอมบี้ใช่ไหมไม่น่ามีไม่น่ามีไม่มีก็ ยิงได้จริงไหม มันยิงได้จริงหรือเปล่าเนี่ย ลืมบอกตอนกลางคืนนะครับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้ที่ทำให้พวกนี้มันอยู่ใกล้รถเราขึ้นนะครับ ไม่ใช่ผีเจ้าที่แบบเมื่อกี้นี้ เฮ้ยของพวกนี้เก็บไว้นะเว้ย เฮ้ยมันตกรถ พี่มันตกรถ พี่ เดินทางมุ่งสู่10 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้2 ทุ่มแล้วยังสว่างอยู่เลยอะ่ะ เพิ่งพูดเป็นคำขาดว่ามันสว่าง เอาละได้เวลาถึงแล้วที่แท้จริงอันนี้คือมีไว้ทำอะไรเปิดแต่เหรอ เฮ้ยมุ่งสู่10,000 เมตร yes sir yes sir yes sir เอาของขายเอาของขาย ขายได้อ๋อขายไม่ได้ขายไม่ได้เออ เอ๊ะมันยกไม่ขึ้นเหรอเนี่ยแล้วเท่าไหร่กีตาร์ได้มา15 เหรียญแจกัน อันนี้น่าจะมีค่าน่าจะขายได้แพง เดี๋ยวดูสิ ทานมาทาน เฮ้ยอย่าเพิ่งออกสิหนู <laughs> อย่าเพิ่งออก <laughs> เบิ่มเบิ่มเออเราน่าจะถึง2 เมตร เราน่าจะถึง20 กิโลได้แบบง่ายๆนะครับทุกคน แล้วไปทำอะไรอยู่หน้ารถอะพี่ <laughs> ไปยืนแอคหน้ารถ
A few moments later.
Bye, have a great time.
อ้าวล่วงเอาล่วงเลย เฮ้ยข้างหน้ามันอะไรอ่ะ เห็นไหมล่ะข้างหน้าอะไรก็ไม่รู้
มันจะเป็นซอมบี้
ซอมบี้แล้วทำไมซอมบี้ต้องมีหลอดขึ้น <laughs> ทำไมต้องมีหลอดขึ้นทำไม
ซอมบี้
อ๋อ Mister Sun Mister Sun Mister Sun ว้า จอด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 เราสู้มันได้ไหม
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยควันมันปล่อยควัน เราต้องยิงมันเหรอว้า โอ้โห นี่เหรอพระอาทิตย์ประเทศไทย
ได้ระเบิด
เออ อ๋อเราเอามาเผาได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เหรอ เผาไม่ได้แล้วจะทำไมจะระเบิดรถไฟเออ เพราะว่าเรารีบไปก่อนที่มันจะมืดดีกว่านะครับเพราะว่าถ้ามืดเราจะเจออะไรที่น่ากลัว ไม่ต้องจอดหรอกมั้งบ้าเราแบบ เหลือเฟือ
Yeah, boy.
เอ้า นึกว่าล่วงไปแล้วไปเท่าไหร่ดีเจ้า
เอ๊ะ
มันคือตัวอะไรใครก็ได้บอกผมดิ
30,000 เมตร
30,000 เมตรแล้วก็จบคลิปไม่เลย นี่เราถึง20,000 เมตรอย่างง่ายดาย มาถึงก่อนมืดด้วยนะเนี่ย คุณมีอะไรขายไหมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอดก่อนจอด เฮ้ยแป๊บนึงผมขอซื้อกระสุนแป๊บนึง เอาไปไหนแล้วนะรถไฟ
เอ้ยเจอเหล็ก
เฮ้ยเหล็กอันไหน อ๋อไปไว้บ้านเหรอ ขายได้เหรอขายแล้วเดินกลับไปขายไหมถ้าจะขายอะ มีเก้าอี้ ผมว่าเราเอากลับไปขายนะพวกนี้ ไปเดินกลับไป
A few minutes later.
นี่ไง เราได้มา5 เหรียญ เรานึกว่าจะระเบิดขายได้ เฮ้ยอะไร15 เหรียญนะเหล็ก15 เหรียญเลยเหรอ
ทิศทอง15 เหรียญ
อ๋อทองนึกว่าเหล็ก ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไม่รอแล้ว เอาล่วงอีกแล้ว แต่ว่าซอมบี้มันไล่ตอนกันอยู่ เอาขวานตามดิกู โอ๊ยรั่ว เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยจะตายโหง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  เผาทั้งเป็นได้ไหมเนี่ยอยากรู้
เอ้ยเดี๋ยวมันหล่นลงมาจากท้องฟ้า
ไม่ต้องมาเห็น Hello what you like to have thy time เฮ้ยหมู่บ้านใหญ่ฟอร์ด แวะดีไหมหรือว่าเราถ้าเราแวะเราจะตายโหงไหมฟอร์ดเดี๋ยวตายนั่นไง ไม่นะฟอร์ดไปซะแล้วไปกับแรดดี้เลย เฮ้ยทำไมมันมีแบบโล่อะไรด้วย เฮ้ยยิงไงนี่ ยิงแบบไหน ขุดตามดีกว่ามันไส้มันโซ่ยตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย